พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ พระเสริมดวงชะตา พิชิตมารทั้งมวล ชนะอุปสรรคทั้งปวง พระวาสนา หลวงปู่ทิมท่านกล่าวไว้ พระดีพุทธคุณหลักล้าน พระผงพิชิตมารหลังยันห้า เนื้อผสมพลอยเสก ออกวัดท่าเกวียน จังหวัดฉะเชิงเทรา พิธีใหญ่ เกจิอาจารย์ 108 รูป ปี 2514 จัดสร้างโดย มูลนิธิธรรมรัตน์ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เสก ปลุกเสกพร้อมพระเกจิชื่อดังอีกมากมาย สมเด็จพิชิตมาร เป็นพระที่สร้างขึ้นมา เพื่อสืบทอดพระศาสนาและแจกให้กับผู้ร่วมงาน และชาวบ้านทั้งหลายในคราวนั้น ส่วนที่เหลือ ท่านพระครูสัมพันธ์ได้นำพระมาเก็บบรรจุกุไว้ที่วัดโนนข้าง นครราชสีมา ตั้งแต่ปี 2514 เป็นต้นมา จนกระทั่งเมื่อกลางปี 2559 ทางวัดโนนข้าง ได้ทำการก่อสร้างมหาเจดีย์ใหญ่ แต่ด้วยขาดปัจจัย จึงได้นำพระสมเด็จพิชิตมาร ออกมาให้พุทธศาสนิกชน ผู้มีใจบุญร่วมทำบุญ จึงเป็นที่มาของสมเด็จพิชิตมาร กรุวัดโนนข้าง ประวัติการจัดสร้าง พระสมเด็จพิชิตมาร หลังยันห้า และพระผงสมเด็จพิชิตไพลี หลังยันบัว ออกวัดท่าเกวียน จังหวัดฉะเชิงเทรา ปี 2514 จัดสร้างโดยมูลนิธิธรรมรัตน์ หลวงปู่ทิมปลุกเสก รายละเอียดลายนาม พระคณาจารย์นั่งปกวัตถุมงคล108 รูป วัดท่าเกวียน ตำบลพนม อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา 14 มีนาคม พุทธศักราช 2514 คือ 1. หลวงปู่คำมี ถ้ำคูหาสวรรค์ลพบุรี 2. หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยอง 3. หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีกรุงเทพ 4. หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนครสวรรค์ 5. หลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคนครสวรรค์ 6. หลวงปู่ศรีวัดสแกอยุธยา 7. หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเพชรบุรี 8. หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าศาลาลอยชุมพร 9. หลวงปู่เมาวัดสี่เหลี่ยมบุรีรัมย์ 10. หลวงพ่อชื่นวัดมาบข่าระยอง 11. หลวงพ่อหอมวัดชานหมากระยอง 12. หลวงพ่อคร่ำวัดวังว่าระยอง 13. หลวงพ่อคงวัดวังสัพพรสจันทบุรี 14. หลวงพ่อทบวัดชนแดนเพชรบูรณ์ 15. พระอาจารย์นำแก้วจันทร์วัดดอนศาลานครศรีธรรมราช 16. หลวงพ่อทิพย์วัดโพทองบุรีรัมย์ 17. หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนครปฐม 18. หลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอเหนือร้อยเอ็ด 19. หลวงพ่อแก้ววัดช่องลมสมุทรสาคร 20. หลวงพ่อซิมวัดถ้ำผาป่องเชียงใหม่ 21. พระอาจารย์วันวัดถ้ำอภัยดำรงธรรมสกลนคร 22. หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองสิงห์บุรี 23. หลวงพ่อถิตวัดป่าเลไลสุพรรณบุรี 24. หลวงปู่พริ้งวัดโบสถ์โก่งธนูลพบุรี 25. หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมนครปฐม 26. หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์สมุทรสาคร 27. หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านปราจีนบุรี 28. หลวงพ่อกีวัดหูช้างนนทบุรี 29. หลวงพ่อเส่งวัดกัลยาณิมิตรกรุงเทพ 30. หลวงพ่อทองวัดก้อนแก้วฉะเชิงเทรา 31. หลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามงามนครปฐม 32. หลวงปู่จันทร์วัดศรีเทพนครพนม 33. หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนครปฐม 34. หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีสมุทรสาคร 35. หลวงปู่ทูบวัดแคกรุงเทพ 36. หลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวสุพรรณบุรี 37. หลวงพ่อคิงวัดถลุงทองนครศรีธรรมราช 38. หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนครปฐม 39. หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนืออยุธยา 40. หลวงพ่อจันทร์วัดทุ่งเฟือนครศรีธรรมราช 41. หลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังเชียงใหม่ อธิษฐานจิตมา 42. หลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลอุดรธานี 43. หลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลมราชบุรี 44. หลวงพ่อนาฏวัดศรีโลหะราชบำรุงกาญจนบุรี 45. หลวงพ่อมีวัดซำป่างาม ฉะเชิงเทรา 46. หลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรืออยุธยา 47. ครูบาธรรมชัยวัดทุ่งหลวงเชียงใหม่ 48. หลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งอยุธยา 49 หลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตขอนแก่น 50 ครูบาดวงดีวัดท่าจำปีเชียงใหม่ 51 หลวงพ่อโอดวัดจันเสนนครสวรรค์ 52 หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่สุพรรณบุรี 53 หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นครราชสีมา 54 หลวงพ่อเสงวัดบางนาปทุมธานี 55 หลวงปู่เครื่องวัดเทพสิงหารอุดรธานี 56 หลวงพ่อตาบวัดมะขามเลียงสระบุรี 57 พระครูเมตยานุรักษ์วัดวชิราลงกรณ์นครราชสีมา 58 พระครูสำริดวัดอู่ทองสุพรรณบุรี 59 พระวิบูลเมธาจารย์วัดดอนเจดีย์สุพรรณบุรี 60 หลวงพ่อเที่ยงวัดม่วงชุมกาญจนบุรี 61 พระครูกาญจโนปมคุณหรือหลวงพ่อลำใหญ่วัดลาดย่ากาญจนบุรี 62 หลวงพ่อเจริญวัดทองนพคุณเพชรบุรี 63 พระครูไพศาลคณารักษ์วัดไร่ขิงนครปฐม 64 หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนครนายก 65 หลวงพ่อศรีหมอกวัดเขาวังตะโกชลบุรี 66 พระครูศรีสัตตคุณวัดสัตหีบชลบุรี 67 หลวงปู่บุญทันวัดประดู่ศรีปราจีนบุรี 68 พระวิสุทธาจารย์คุณวัดเกาะหลักประจวบศรีคีรีขันธ์ 69 พระอาจารย์สุบินวัดถ้ำไก่แก้วนครราชสีมา 70 หลวงพ่อมิวัดสะพานธนบุรี 71 พระครูพิชัยณรงค์ฤทธิ์วัดคอกหมูกรุงเทพ 72 พระอาจารย์บำเลอวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพ 73 พระญาณวิริยาจารย์วัดธรรมมงคลกรุงเทพ 74 พระครูพิทักษ์เขมากรวัดท่าเกวียนฉะเชิงเทรา 75 หลวงพ่อถึกวัดสนามช้างฉะเชิงเทรา 76 หลวงพ่อเม็ดวัดบึงกระจับฉะเชิงเทรา 77 หลวงพ่อผิววัดหนองบัวฉะเชิงเทรา 78 หลวงพ่อสายวัดซำป่างามฉะเชิงเทรา 79 หลวงพ่อเฮงวัดอ่าวศรีเสียดฉะเชิงเทรา 80 หลวงพ่อสุด วัดกาหลง สมุทรสาคร 81 หลวงปู่จันทร์โคสโก อุตรดิตถ์ 82 หลวงพ่ออินเทวดา วัดลาดท่าใหม่ จันทบุรี 83 หลวงพ่ออิน วัดปากน้ำภาษีเจริญ กรุงเทพ 84 หลวงพ่อกัน วัดอินทาราม อ่างทอง 85 หลวงพ่อสาย วัดจันทร์เจริญสุข 86 หลวงพ่อไปวัดดาวเรืองปทุมธานี 87 หลวงพ่อแดงวัดดอนยอนครปฐม 88 หลวงพ่อเพชรวัดดอนยาง ฉะเชิงเทรา พระเกจิอาจารย์แต่ละรูปที่มาร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกล้วนแล้วแต่สุดยอดมากๆในยุคนั้นจริงๆ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่